วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้มาพบกันกับช่องปิยพรนะคะ ช่องยายเหมียวพาเพลินนะคะมื้อนี้ ยายสิพาไปเบิง น้องแทมมี่ที่อยู่น้ำกันนะคะน้องแทมมี่ที่อยู่ด้วยกันเพิ่นตอนนี้เพิ่นไป เพิ่นว่าเพิ่นไปร้านเสริมสวยข้อยก็เลยตามออกมาเบิงนะคะพี่น้องค่ะไปเบิงน้ำกันค่ะ ก็สิตามออกไปเบิงน้องแทมมี่เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ด ตัดเล็บอยู่ร้านเสริมสวยค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแดดเปรียงๆประมาณ3 โมงนะคะ พี่น้องคะ3 โมงอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เอ๊ะเป็นไปทางไหนเนาะ
Umekuja hapo naniweka sana. Jamani, wewe umeniweka dada. Tulikuwa tumekaa muda lakini
อ้าว มานั่งหลบอยู่นี่นี่ค่ะ พี่น้องคะ
Wa karibu
นี่แหละ
na magari bado nipo.
ร้านทำเล็บเพิ่นค่ะนี่คือร้านทำเล็บเพิ่นนะคะ
Kweli amewahi. Sasa unadhani huyu alikuwa anafanyaje? Si ana simu mbili kwa
ร้านทำเล็บเพิ่น
huyu anapigia mpenzi huyu mwingine mpenzi huyu.
ทักทายทักทาย again สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหย asante, thank you, bye bye.
นี่น้องสับมาไส้ เป็นพนักงานเปิดประตูเป็นคนเผาทั้งเผา
Masai ukeke wakakasembe saramatiti mwesi hall.
นะคะเพิ่นกะเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยบ่ได้นะคะ พี่น้องคะเพิ่นทักทายนะคะ
Yeah.
Bango la banka pesa.
พร้อมกับน้องแทมมี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแทมมี่คนสวยเว้าไทยก็ได้เว้าภาษาอังกฤษก็ได้เว้าลาวก็ได้นะคะ พี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นช่างทำเล็บค่ะช่างทำเล็บ สวัสดีครับ Hello มองโบ
Sema sara.
Masai, hebu angalia huko mbele kuna kaka. Sema mambo.
มองโบ
Hebu ongea na huyo kaka.
มองโบ
Namba yaje.
Halo.
Sema mambo.
มองโบ
Safi safi. Niko barabarani hapa mimi.
เออ มองโบ เออเพิ่นว่ามองบัวปัวมองเป็นภาษาบ้านเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดเล็บเด้อค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเล็บให้น้องแทมมี่
Sikati kwa nini nikate?
Hello.
เพิ่นก็จะนี่แหละค่ะ เป็นร้านเสริมสวยร้านหยังเพิ่นอันช่างนี่ก็จะเป็นเดินไปทั่วนะคะ พี่น้องคะช่างนี่จะเดินปะตามบ้านไปบ้านช่างก็สิมีแต่ช่างผู้ชายนะคะ พี่น้องคะ
Nini?
มีแต่ช่างผู้ชาย
Anatokaga tu hapo.
นี่ก็จะเป็นน้ำยาเล็บเพิ่น
Mtu roho kwanza chapa.
Anasema สวัสดี
เป็นน้ำยาเบิ่งสี Pick it up for me สีทาเล็บนี่เป็น
Yes.
เครื่องคู่มือพร้อมนะคะ เครื่องหากินเพิ่น
Drok Lopos.
เครื่องหากินเพิ่น
Shilingi ngapi?
Use.
Masai, nataka muite mwanangu.
พี่น้องเอ้ย เอาหยังมาอีก มีรถเอาหยังมาพนักงาน
Nimuite.
โอ้
Nimuite nipelekea
นี่นะ How much?
2000.
2000.
You have?
Hello. นายมีรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์คือบ้านเฮานะคะพี่น้อง
Samahani, anakuchukulia mzoee.
เพิ่นมารถมอเตอร์ไซค์มาส่งของอยู่นี่ค่ะ คือบ้านเฮาเนาะรถมอเตอร์ไซค์ เอาของมาส่ง
Kweli.
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นว่าเฮ็ดเล็บนี่จักบาท What his name?
Jina lako nani?
How much? How much kilo?
Kilo.
Kilo.
Anakuuliza hapo shilingi ngapi?
How much?
Sema 3,000. 3000.
3000.
For both? 3,000เพิ่นบอกว่า3,000ทำสองข้าง3,000ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นตาเฮ็ดอยู่เนาะ เป็นตาเฮ็ดอยู่ เพิ่นออกจากบ้านนี่เพิ่นก็ไปบ้านนั่นแล้วแต่ก็เขาก็สิโทรศัพท์มาตามนะคะ พี่น้องค่ะ3,000เนาะ น้องแทมมี่คนสวย
Kaka, karibu.
Na mwanaume pia.
Mbona hapo unashughulika miguu?
Hawa sisi wanaume kweli. Sisi wanaume vipande, sisi acha tu tuache.
Naomba nisaidie bukubuku nikupe 2000 hapo.
อันนี้เพิ่นเอาเขามาส่ง เอาเขามาส่งนะคะเพิ่นมอเตอร์ไซค์คือบ้านเฮานะคะพี่น้องคะ มอเตอร์ไซค์เท่เท่เท่ บ๊ายบาย บาย เท่บ่ค่ะ ไปจอย ค่ะนี่แหละค่ะชีวิตเมืองนอกและชีวิตอันบ้านเพิ่นนะคะ แล้วก็ประชากรของเพิ่นสิเป็นประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ค่ะขอจบไปแค่นี้นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวจะไว้มาลางานต่อไปนะคะ พี่น้องคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ